สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักของคนที่มีสถานะโสดในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี 2566 นะคะ คลิปนี้เป็นของชาวลัคนาราศีตุล ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมถึง 15 พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ว่าชาวลัคนาราศีตุลนะ ความรักช่วงนี้นะคะ ของชาวตุลนะคะ จะเป็นอย่างไรบ้างนะ เป็นความรู้สึกที่มันเป็นความสุขหรือเปล่า เป็นความสุขที่คุณรอคอยอยู่หรือเปล่านะคะ แล้วความสุขความรักความสมหวังในครั้งนี้จะเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีตุลอย่างไรนะ ตัวตนของคุณนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณเป็นคนที่ช่วงนี้ก็ได้ค่ะ หมายถึงว่าช่วงเนี้ยคุณจะมีในเรื่องของความรู้สึกที่มันดี เป็นความรู้สึกที่ ลึกๆภายในใจของคุณ ถ้าคุณไม่รักตัวเอง คุณก็รักคนรอบข้าง เป็นความรู้สึกดีๆ เป็นพลังงานดีๆ พลังงานคิดบวก เป็นสิ่งที่ คุณได้ กลั่นกรองพิจารณาในตัวตนของคุณที่คุณมีอยู่นะคะ แล้วคุณก็ถ่ายทอดในความรู้สึกตรงนั้นออกมา เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ใกล้ๆตัวคุณ จะรับรู้ จะรู้สึกในความรู้สึกที่มันดี ที่มันเป็นความรู้สึกแล้วอยู่ใกล้แล้วสบายใจ อยู่ใกล้แล้วสามารถ ปรับทุกข์คลายทุกข์ มีคุณสามารถเป็นที่ปรึกษา ของคนที่อยู่ใกล้คุณ นอกจากคำว่าเพื่อนว่าแฟนก็ได้เหมือนกันนะคะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ คุณต้องการหรือคุณอยากได้ในความรักที่มันเป็นความรักที่ซื่อตรง เป็นความรักที่ซื่อสัตย์ เป็นความรักที่จริงใจจากคนรักนะคะ คุณคาดหวังแบบนั้นนะคะ ชาวลัคนาราศีตุล ที่ผ่านมา คุณเหมือนคุณได้เจอกับความรัก ที่เหมือนเป็นสิ่งที่บางคนนะ ชาวตุลอาจจะเจอคนรักที่อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลตัวคุณนี่แหละ อาจจะเจอจากเพื่อนแนะนำมานะคะ หรือไม่ก็เป็นคนที่ อยู่ใกล้ๆตัวคุณจากญาติมิตรก็ได้ค่ะ แนะนำมานะคะ เป็นคนที่ ลักษณะ ประมาณว่า มีแนวคิดมีทัศนคติที่ไปพร้อมๆกับคุณก็ได้เหมือนกันนะคะชาวลัคนาราศีตุล เป็นโอกาสเป็นความสุขนะคะที่ผ่านมาเหมือนกับเป็นสิ่งที่คุณ รู้สึกว่าความรักครั้งนี้เหมือนมันจะไปต่อได้เหมือนมันจะไปต่อได้ ด้วยองค์ประกอบหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะแล้วก็ความรับผิดชอบคุณมองว่าคนรักของคุณ เขาดูเป็นผู้ใหญ่มากกว่าคุณเขามีภาวะของความเป็นผู้นำเขาน่าจะ นำพาความสุขหรือนอกจากความสุขแล้วความสำเร็จความมั่นคง ในเรื่องอื่นๆที่เขาพร้อมที่จะคอย support ชาวลัคนาราศีตุลไปได้ อย่างต่อเนื่อง นั่นคืออดีตของคุณที่ผ่านมา ปัจจุบันของคุณ คุณก็ยังต้องการความชัดเจน ยังต้องการคล้ายๆกับเป็นความรู้สึกที่คุณรักไปแล้วถ้าคุณชอบคนนี้ แล้วเขาจะตอบกลับคุณมาได้เท่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขาหรือเปล่านะคะสำหรับคนที่สถานะโสดนะชาวลัคนาราศีตุล แต่เหมือนคุณทำไปแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าเขาก็ยัง จะบอกว่าไม่พร้อม ก็น่าจะใช่นะคะไม่พร้อมในที่นี้อาจจะไม่พร้อมด้วย ในเรื่องของการวางตัวของเขาหรือเปล่าหรือคนที่อยู่รอบๆตัวคุณรอบๆตัวเขา อาจจะ ยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจรับ แบบว่าเปิดใจ เหมือนกับว่าคู่รักของคุณ มันยังต้องมีอุปสรรค ในการที่จะ พิจารณาให้ดีให้รอบคอบก่อนที่จะตกลงเป็นแฟนกันก็ได้เหมือนมีคนคัดค้านความรู้สึกความรักของคุณกับคนรักในช่วงนี้นะคะคุณก็เลยยังรู้สึก เครียดกังวลรู้สึกอึดอัด บางทีอยากปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวบางทีอยากไปพักสมองในสถานที่ที่มันทำให้คุณรู้สึกแบบสดชื่นขึ้นไปเที่ยวก็ได้อย่างเงี้ยค่ะ เพราะเหมือนตัวคุณ ถูกบางคนนะถูกบังคับก็ได้ค่ะในเรื่องของความรักถูกกีดกันก็ได้เหมือนกัน มันเป็นความรู้สึกที่อึดอัดไม่เป็นตัวของตัวเองเลยนะคะ คุณจะรู้สึกประมาณนั้นอยากรู้สึกแบบ ให้เป็นอิสระรู้สึก ปลดปล่อยชีวิตสิ่งที่คุณมุ่งหวังสิ่งที่คุณรอคอยในความรักดีๆมันจะมีเข้ามาไหมแต่ถ้าเจอคนดีแล้วก็ยังต้องฟังเสียงคนรอบข้างเขาทักท้วงว่า มัน คงไปต่อกันไม่ค่อยที่จะแบบ แฮปปี้สักเท่าไหร่เพราะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเกรงใจคนอยู่เหมือนกันนะคะชาวลัคนาราศีตุลนะคะฟังหูไว้หูบ้างนะคะบางทีความรักจริงๆแล้วอ่ะตัวคุณ เป็นคนแรกเป็นคนที่จะต้องพิจารณาในการเลือกคู่ ในการเลือกคนรักเพราะสุดท้ายแล้วคุณกับคนรัก ก็คือคู่ที่อยู่ด้วยกันนะคะ แต่บางคู่ก็ต้องมองเสียงส่วนใหญ่ถ้าคุณยังอยู่กับครอบครัวเป็นหลักนะคะกับญาติพี่น้องนะคะชาวลัคนาราศีตุลคุณจะเป็นประมาณนั้น บางทีบางครั้งคุณก็อยากออกเดินทางนะอยากออกเดินทางอยากออกตามหาก็ได้ค่ะ ไปพักสมองนะคะ บางคนก็ด้วยการที่มีการเดินทางไปพักสมองไปเที่ยวคุณอาจจะได้พบในเรื่องของความรักครั้งใหม่ก็ได้เหมือนกันกับคนใหม่ๆที่เข้ามาก็ได้นะคะ เป็นความรักที่ เหมือนการเริ่มต้นก็ได้ค่ะเป็นการเริ่มต้นความรักถ้าคุณมีการเดินทางหรือออกไปเที่ยวไปทัศนะ สัญจรอะไรสักอย่างที่คุณไปออกงานอีเวนต์ก็ได้เหมือนกันนะคะและคุณก็จะมีโอกาสที่จะได้พบในเรื่องของความรัก อาจจะพบคนที่ดีๆเข้ามานะคะเป็นความสุขความหวังความสำเร็จคือมันอิ่มเอมไปในหัวใจนะคะ10ถ้วยเข้ามาคุณหวังอย่างนั้นนะคะคนโสดคุณก็ยังต้องการอยากได้ความรู้สึกความรักที่มัน บอกว่าโรแมนติกไหมก็โรแมนติกแต่จริงๆก็อยากเจอคนที่จริงคนที่สามารถพูดคุยแล้วก็เป็นที่พึ่งทางใจทางกายให้กับคุณได้ขอแค่ความรู้สึกที่แบบว่าเข้าใจซึ่งกันและกันเข้าใจตัวตนที่คุณเป็นเท่านั้นเองคุณก็ไม่ได้ขออะไรมากมายคุณขอเพียงเท่านี้ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะจะเจอไหมนะคะ ไม่ต้องมากมายหรอกนะคะ แต่ขอให้จริงใจแล้วก็รักคุณเข้าใจความรู้สึกของคุณบ้างที่คุณเป็นอยู่นะคะ สุดท้ายแล้วก็ยังได้เดอะซันมันจะได้ในเรื่องของความรักที่มันเป็นพลังงานบวกๆที่เป็นความรู้สึกที่แบบดีมากดีที่สุดเป็นความสดใสแบบ ได้รับแล้วแบบดีใจมากนะคะเป็นความรักที่รอคอยก็ได้ค่ะชาวลัคนาราศีตุลคุณอาจจะรอคอยคนรัก คนที่มาจากแดนไกล คนที่เดินทางมาเพื่อที่จะเริ่มต้นเพื่อที่จะขอความรักกับคุณนะคะคุณจะสมหวังนะคะไพ่เดอะซันมา คุณจะสมหวังในเรื่องของความรักนะสำหรับคนโสดแต่ว่าคนรักของคุณน่ะเขาเป็นใครกันนะคะ ขอไพ่ช่วยเพิ่มเติมให้นะสำหรับชาวลัคนาราศีตุล แล้วคนนั้นเขาเป็นใคร คนที่จะเข้ามาเติมเต็มความรักให้กับคุณ หกเหรียญ Queen of Cup King of Swords มาทั้งผู้หญิงมาทั้งผู้ชายเลยนะ เป็นคนที่มั่นคงในเรื่องหน้าที่การงานฐานะดีนะคะ คนนี้ถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ดู perfect ที่ดูสวยมากเลยนะคะ คนนี้เขามาพร้อมในเรื่องของความมั่นคงในเรื่องหน้าที่การงาน นอกจากความมั่นคงแล้ว เขายังมีความรู้สึกที่ดีแล้วก็จริงใจมันเต็มเปี่ยมไปในหัวใจมันเอ่อล้นมากเลย เขาจะรักคุณมากนะคะ แล้วเขาพร้อมที่จะคอย support คุณ พร้อมที่จะเป็นแฟนที่ดีของคุณเลย เป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานและก็โรแมนติกนะคะ แต่ถ้าเป็นผู้ชายนะ คนนี้เป็นนักรบก็ว่าได้ค่ะ เป็นคนที่มี ตำแหน่งนะคะ มียศ มีตำแหน่ง แล้วก็ถ้าเป็นนักธุรกิจก็คือเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ได้เลยนะคะ คนนี้ดูจริงใจ ดูอบอุ่นนะคะ เป็นคนที่มองการไกล และอีกอย่างเขามั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานเขานะคะ เขาพร้อมที่จะมาเริ่มต้นความรักกับคุณนะคะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา นะคะ แล้วก็ เข้ามาหาคุณด้วยความจริงใจนะคะ ถ้าคุณรักก็รับ แต่ถ้าคุณ ยังบอกว่าคบกันเป็นเพื่อนไปก่อนก็ไม่เป็นไร เพราะคนเนี้ยเขารู้จักวิธีที่จะ เข้ามาหาคุณพิชิตใจคุณยังไง เหมือนเป็นคนที่ผ่านประสบการณ์ในเรื่องของความรักมาเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ ทั้งสองคนเนี้ย มีชาวธาตุ น้ำเข้ามานะคะ กรกฎมีนพิจิก แล้วก็ ชาวธาตุลมนะ เมถุนตุลกุมนะคะ เนี่ยเขาเข้ามา คนโสด คุณจะได้สละโสดแล้วนะ ชาวลัคนาราศีตุลนะคะ ขอไพ่เพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะ ช่วยแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้ไหมสำหรับความรักครั้งนี้ ของชาวลัคนาราศีตุล The High Priestess The Magician แล้วก็ Two of Pentacles ไพ่แนะนำว่าเป็นความรักครั้งนี้นะคะ คุณจะได้รู้เหมือนกับว่าคุณจะได้รู้หัวใจตัวเอง ได้รู้ความรู้สึกตัวเองนะคะ ถ้าคนที่เข้ามา ถ้าคุณรู้สึกว่าใช่คนนี้ตรงสเปคนะคะ คุณก็สามารถที่จะ คบกันพูดคุยกันเป็นแฟนกันต่อไปได้ แต่ถ้าเข้ามาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ คุณก็พร้อมที่จะ หยุดความสัมพันธ์ตรงนั้นไปไว้ก่อนนะคะคุณเป็นคนที่รู้แล้วก็ช่วงนี้คุณจะ เข้าใจความรู้สึกตัวเองแล้วก็สามารถที่จะคาดเดาเหตุการณ์เหมือนมี sixth sense เหมือนมี ความรู้สึกพิเศษนะคุณจะรู้ด้วยตัวคุณนะคะแค่มองตาก็รู้ใช้ความรู้สึกของคุณเลยความรักช่วงนี้นะคะมันจะตอบคุณทุกอย่างเลยว่าคนเนี้ยเขาเข้ามาเพื่ออะไรเพื่อมาหวังอะไรเพื่อมาหวังผลประโยชน์หรือเขามีความจริงใจให้คุณมากน้อยเพียงใดเขาจะเข้ามาหลอกไหมหรือคนไหนที่เข้ามาแล้วแบบ รักจริงหวังแต่ง คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะเป็นคนที่ รู้เหตุการณ์คาดเดาเหตุการณ์ไว้ล่วงหน้าด้วยตัวของตัวเองด้วยสัญชาตญาณของคุณในความรักครั้งนี้เป็นของคุณแล้วนะคะใช้หัวใจของคุณเลยนะคะแล้วก็ในเรื่องของถ้าพูดถึงในเรื่องของ ความเป็นอยู่หรือว่าในสถานะ คนที่เข้ามา ขอเป็นแฟนคุณคนที่เป็นแฟนคุณ เขาจะต้อง หมายถึงว่าเขาจะต้องรักคุณคนเดียวเขาจะต้องจริงใจกับคุณเพียงคนเดียวเท่านั้นนะคะคุณถึงจะเปิดรับนะคะ แล้วไพ่ก็แนะนำอีกว่า ไม่ต้องเครียดในเรื่องของการเงินการงานนะตรงนี้ให้มองในเรื่องของความรักเพราะทุกอย่างมันจะลงตัวได้ด้วยตัวของคุณ ด้วยสิ่งที่คุณทำมา มันก็ดีอยู่แล้วนะคะมันจะมั่นคงไปเรื่อยๆนะคะ หลักๆคือใช้สติให้มีสติทุกครั้งในการพิจารณาในการตัดสินใจทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะดำเนินไปได้ด้วยดีถ้าคุณใช้สติแล้วก็หัวใจนะคะให้มองให้มันเป็นกลาง มองด้วยความ ชัดเจนนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าใช่ก็คือใช่ นะคะสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีตุลนะคะสู้ๆต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสุดท้ายแล้วขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะได้รับชมรับฟังคลิปต่อๆไปด้วยนะคะขอบคุณค่ะ